มาจ้า วันนี้พบกันนังกันเช่นเคยนะคะ มือนี้มากินข้าวแลงจ้า ได้พิซซ่ามาถาดหน่อยหนึ่ง ให้ลูกสาวกินจ้ะ คิดอยาก อีแม่เอาน้ำแน่กันนะ มันก็สั่งกินดีแต่เฮ้อบ่ได้ นี่เขาใส่อะไรมาให้มั่งเนี่ย เฮ้ย ใส่ไปให้หมดค่ะ อย่ายางไว้ เสียดาย <laughs> มาจ้า ยิ้มจะแซ่บถือว่ามันกินดุแถบเด้ ลองเบิ่งกันนะว่า ถาดน้อยนึงจ้ะ อันนี้ถาดกลาง นั่งสั่งอยู่ปากซอย สี่สิบเก้านี่ละจ้า โอ้ หืม หืมแซ่บ อันนี้น้ำบักนัด ปูอัดชีส บัดนี้กันก็ สั่งใส่บักนัดกับพริก หยวกน้ำ อืม แซ่บอยู่จ้ะ แซ่บอยู่จ้ะ เป็นไง อู้ <laughs> แซ่บขนาดเลย เอ๊ะจะกินเบิร์ดดีป่ะนอ แซ่บอยู่จ้า สมพ่อก็ซื้อกินแล้วเนาะ